อย่างไรก็ตาม
ครับ
ประเด็นที่ต้องติดตามนะ
อืม
แน่นอนเรื่องทางการเมือง
ครับ
สิบเก้า กรกฎาคมนะครับถ้าจบ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นอย่างหนึ่งถ้าไม่จบต้องต่อไป
อืม อืม
ยี่สิบ กรกฎาคมผลลัพธ์มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อาใช่
ผมว่าตอนนี้เนี่ยในแง่ของ ฉากกระทัด
อือฮึ
หรือว่า scenario
ครับ
เรียนตามตรงมันน่าจะออกมาเหลืออยู่แค่สอง scenario
อือฮึ
นะครับคือเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ อา
ร่วม
กับแปด
กับทางก้าวไกล
อืมๆ
เป็นรัฐบาล
อา และก็แปดพรรคร่วม รวมแปดพรรคร่วมนะ อา
นะนั่นก็เป็น scenario ที่หลายคนฟังแล้วก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะมันโลกสวยเกินไปหน่อยหรือเปล่า
เออ ๆ ๆ ๆ
กับอีกหนึ่ง scenario คือเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ ครับ
โดยที่ ไม่มีพรรคก้าวไกล
อืม
ร่วมอยู่ในรัฐบาลด้วย
อ๋อ
ฉะนั้นนั่นเองหมายถึงถ้าเป็น
ครับ
กรณีนี้นะ
อือฮึ
เราอาจจะได้เห็นการ ผสมพันธุ์
อือฮึ
ระหว่างพรรคเพื่อไทย
ครับ
กับพรรคอื่นๆที่มาจากรัฐบาลเดิมบางส่วน
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
ยกตัวอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทย
ครับ อา
ยกตัวอย่างเช่น
<chuckles>
พรรคพลังประชารัฐ
อา พปชร
หรือ
ครับ
รวมไทยสร้างชาติ
อา <chuckles> เออ
ใช้คำว่าหรือนะ
อะฮะ เหรอ
เพราะมันต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างใด
ครับ อือฮึ
ไม่น่าจะมีวันที่พปชร
ครับ
กับรทสช
อะฮะ
เขาจะมาร่วมสังฆกรรมอะไรกัน
อา ๆ ๆ ๆๆ
ใช้คำว่าหรือนะ
อา หรือ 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 ไม่ใช่ ไม่ใช่แระนะ หรือนะ หรือนะ
คือกระแสที่พูดคุยกันหนาหูมากๆตอนนี้
ครับ
ก็น่าจะเป็นฝั่งของพลังประชารัฐ ที่แลดูจะมีน้ำหนักมากกว่า
อ๋อ อา ๆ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 
ไม่ได้เกี่ยวกับลุงนะ
อะฮะ <laughs> เออเออ
<laughs> หรือว่าเกี่ยว โอเคล่ะลุงก็ส่วนหนึ่งแต่ที่มันจับต้องได้คือต้องบอกว่าคนของพลังประชารัฐ
ครับ อือฮึ
จำนวนหนึ่ง
อืม
ก็มีอดีตร่วมกับคนของเพื่อไทยมา
อา
คือเขาแตกสายจากเพื่อไทยออกไป
เออๆ อาๆ
ใช่ไหมเช่นกลุ่มของผู้กองมนัส
ๆ ๆครับ อืม ๆ ๆ อา เขาเรียกว่ารากเหง้าเดียวกันน่ะ
อ่า
อ่า รากเหง้าเดียวกัน
นี่เลยเป็นความเชื่อมโยงส่วนที่ว่าเอ๊ะเกี่ยวกับลุงป้อมหรือเปล่า
เออ
ก็มีหลายกระแสที่บอกว่าลุงป้อม
เออ ๆ ๆ อือฮึ
ให้จับตามองว่าลุงป้อมจะเป็นนายกหรือไม่
เออๆ
นะ
ๆ ๆ
สาเหตุที่มีการยกชื่อลุงป้อมมาเพราะก็ต้องบอกว่า ในส่วนของการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยปฏิเสธไม่ได้
อือฮึ
ว่า จำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากสว
อืม
จำนวนหนึ่ง
อ๋อ
อย่างสิบสามเสียงที่คุณพิธาได้ไปเนี่ยก็ชัดเจนว่ามันไม่เพียงพอ
ครับ อา ไม่เพียงพอ
นะ
ครับ
ดังนั้นมันต้องอาศัยเสียงสวจำนวนหนึ่งสวทั้งหมดคือสองร้อยห้าสิบถูกไหม
อะฮะ ใช่
ถ้าจะแบ่งครึ่งคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อือฮึ อืม
เนี่ยเขาก็ว่ากันว่าสาเหตุที่มีชื่อลุงป้อมมาอยู่ในสารระบบทางความคิดของผู้คน
อือฮึ
มาอยู่ในกระแสการคาดการณ์ต่างๆว่าเอ๊ะแกจะเป็นนายกหรือเปล่าเนี่ย
อือฮึ
เนื่องจากว่ามีสวส่วนหนึ่งที่ ก็ต้องบอกว่ามีตัวมีตน
อืม
หรือว่าจุติขึ้นมาได้เนี่ย
ครับ เออ
ก็เป็นเพราะบารมีของลุงป้อม
อ๋อ
อันนี้ว่ากันตามตรง
อ่าอ่า
มันมาถึงนาทีนี้แล้ว
ครับ
คงไม่ต้องไปอ้อมค้อมอะไรกันให้มันมากมายเสียเวลาก่ายกอง
ครับ <laughs> เออให้เป็นชัดไปเลยก็ชัดอยู่แล้วนะครับ
อ่า ฉะนั้นกรณีถ้า ไม่มีก้าวไกลร่วมอยู่ในรัฐบาล
อือหือ
ที่มาแน่นอนคือภูมิใจไทย เพราะอย่างไรเสียก็ต้องพึ่งเจ็ดสิบเสียงของภูมิใจไทย
อืม อ่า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 ใช่
เพราะของก้าวไกลนี่เขาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถูกไหม
อ่าใช่ร้อยห้าสิบเอ็ด
งั้นต้องเอาภูมิใจไทยมาก่อนเจ็ดสิบ
อืม
และจะใส่พลังประชารัฐหรือรวมไทยสร้างชาติเข้าไป
อือหือ
และก็ต้องไปดูพรรคของคุณท็อปวราวุธด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นสูตรนี้ผมว่าคุณท็อปก็มา
อ่าอ่าอ่าของของคุณท็อปนี่สิบประมาณสิบคนใช่ไหมสิบละสิบคนสิบคน
แล้วก็ยังจะมีประชาชาติ
อ่า
ที่ก็จะมากับเพื่อไทยด้วยผมว่าค่อนข้างจะแน่นอน
ครับ อืมอืม
อีกหนึ่งที่น่าสนใจคือไทยสร้างไทย
อ่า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 เออจะยังอยู่ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจ
เออ เอออันนี้ก็รากเหง้ากับเพื่อไทยเหมือนกันนะ
อ่ะชัดเจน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 
เออเออใช่ไหมใช่ไหมเออเออเออครับ
นะ ประชาธิปัตย์ผมว่าเขาก็ยังงงๆกันอยู่ในพรรค
เอาเอาตอนนี้เลือกหัวหน้าให้ได้ก่อน
คือประชาธิปัตย์เนี่ยต้องบอกว่ามติของพรรคล่าสุดในตอนที่โหวตคุณพิธาเนี่ยที่งดออกเสียงที่เป็นมติพรรคเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ว่าไปแล้วมันก็เป็นท่าไม้ตาย
ครับ
เดิมๆของพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ
อ่าก็ก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นมาทุกยุคทุกยุค
ใช่ไหมพอสถานการณ์มันก้ำกึ่ง
อ่า ครับ
เอ่อเขาบอกอะไรนะฮะเหมือนเพลงของพี่เบิร์ดใช่ไหม
อือฮึ อือฮึ
กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
อ่า อ่าอะไรประมาณ
เอ่อหรือจะไปซ้ายก็ไม่ได้ขวาก็ไม่ได้
อ่าอ่าอ่าครับ
เอ่อประชาธิปัตย์ก็จะมีท่าไม้ตายคือ no vote
อืมอ่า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 
เหมือนกับสมัยก่อน
ครับ <laughs> เออ
ดูท่าจะสู้เขาไม่ได้
อ่า
ก็ขัดขวางการเลือกตั้ง
อ่าอ่า <laughs> ก็ว่าไปว่าไป
ถูกไหมนี่คือท่าไม้ตายของประชาธิปัตย์
อ่าอ่า
นะแต่ว่าถ้าเป็นกรณี ที่สามเนี่ยมันน่าสนใจ
อือฮึ
คือสูตรเพื่อว่าเพื่อไทยจะไปผสมกับพรรคอื่นๆที่เป็นขั้วรัฐบาลเดิมบางส่วนหรือเปล่านั้นเนี่ย
อืม
วันนี้ต้องบอกรวมไทยสร้างชาติไม่มีผู้ชายที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วนะ
อืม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 ไม่มีแล้ว
อันนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่น่าสนใจ
ครับ
แต่ก็ยังจะมี key maker เอ่อ key player
อืม
นะเอ่อหลักๆอย่างคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
อืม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 เออ ไม่มีลุง แต่มีคุณพี
มีคุณพี
อ่ามีคุณพี
แล้วก็มีท่านแดก
ครับ <laughs> ท่านแดก
ท่านแดก
<laughs>
อ่ามีคุณขิงด้วยนี่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าเออเออใช่คุณขิงด้วยคุณขิงด้วย <laughs> อ่าฮะ
อ้าวว่ากันไป
ฮะฮะ
นะอันนี้เป็นประเด็นทางการเมืองที่ต้องติดตามและจะ scenario ไหนเนี่ยมันก็ย่อมจะมีผลต่อตลาดหุ้นในดีกรีในมิติที่แตกต่างกันออกไป
อืม โอ้โห
เอ่อไหนๆพูดมาถึงตรงนี้ถ้ามันเป็น scenario ผสมข้ามขั้ว
อือฮึ
นะเป็นสายพันธุ์ไฮบริดเนี่ย
ครับ
มันอาจจะมีความกังวลเกิดขึ้นในระยะสั้นเรื่องของการต่อสู้นอกสภา
อ๋อ เพราะว่าถ้าสูตรแบบนี้นี่คือก้าวไกลหลุดเลยนะ ถูกป่ะฮะ
ก็ likely ว่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่าถูกป่ะเพราะ
ถ้าสูตรนี้
อ่าถ้าสูตรนี้นะถ้าสูตรนี้อือฮึ
อ่า งั้นความกังวลระยะสั้นของตลาดหุ้นคือเรื่องของการลงถนน
อ๋อ อ๋อ
จากนั้นลงถนนเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกถ้าลงจริง
ครับ
จะลง ยาวนานขนาดไหนจะยืดเยื้อหรือเปล่า
อืม
ดีกรีในการต่อสู้จะมีการยกระดับกันไปถึงขั้นไหน
อืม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 
อ่าถ้ามีสัญญาณว่ายืดยาวตรงนี้ไม่ดีกับตลาดหุ้นแน่ๆ
ครับ อ่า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 ใช่ใช่
อ่าแต่ถ้าเป็นการชุมนุมแบบที่
ครับ เอ่อ
ประชาชนคนรุ่นใหม่เขาดำเนินการกันมาตลอดช่วง
อือฮึ อือฮึ
สองสามปีที่ผ่านมา
อ่าฮะ
คืออ่ะนัดชุมนุม
ครับ
แล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็สลายแล้วเดี๋ยวนัดกันมาใหม่
อืม อ่า
อ่าถ้าเป็นลักษณะนี้ผมว่าตลาดหุ้นจะตอบรับเชิงลบแค่สั้นๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตลาดหุ้นจะเริ่ม
อ่าอ่าอ่า ครับ
price in
อืม
ในเรื่องของความหวังต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ
อ่า
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับนโยบายแต่พอเป็นเพื่อไทยแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึอือฮึ
ในเรื่องของเศรษฐกิจผมว่าตรงนี้จะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้มากพอสมควร
อืม อ่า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 เพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อไทยเนี่ยโดยจากตั้งแต่อดีตนะ
ครับ
คือเขามีจุดแข็งเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจนะ
นโยบายเศรษฐกิจ
อ่าจุดแข็งเลยจุดแข็งเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับอืม
อืม ก็นี่แหละครับถึงบอกว่ามันต้องติดตามเพราะมันจะมีผลที่แตกต่างกันไป
<laughs> ใช่ใช่โอ้โห วันสองวันอาทิตย์นี้นะผมว่าผมยังสังหรณ์ว่ายี่สิบยี่สิบจะไม่จบนะ <laughs> จะไม่จบนะ
แล้วก็ตามตรงอีกเช่นกันถ้าเป็นกรณีเพื่อไทยเป็นแกนนำมีก้าวไกลร่วมรัฐบาลด้วย
ครับ อือฮึ ครับ
ก็ หุ้นที่เขาเรียกกันว่าหุ้น monopoly หรือ oligopoly อะไรก็ว่ากันไปพวกที่มีผู้แข่งขันน้อย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
หรือเป็นเจ้าตลาดครองตลาดอยู่คนเดียว
ครับ
พวกนี้อาจจะได้รับแรงกดดัน เพราะแนวทางของ
อืม ครับ
ก้าวไกลเขาคือการ demonopolize
<laughs>
demonopolize ก็คือจากที่มัน monopolize อยู่เป็น monopoly
อ่าอ่าอ่า
ก็ทำให้มันไม่เป็น monopoly อีกต่อไป
อ่าเพราะฉะนั้น ไอ้ที่ monopoly อยู่ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนก็ต้องได้รับผลกระทบถูกป่ะ
ครับ
<laughs> นะครับ